ความยินดีนะครับเอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของ สถานการณ์เอลนีโญนะครับกับปัญหาภัยแล้งและก็ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับพืชเศรษฐกิจและก็ต้นทุนภาคการเกษตรด้วยจะเป็นอย่างไรบ้างพูดคุยกับคุณกฤษ เอี่ยมฐานนท์ผู้อำนวยการศูนย์สารสนเทศการเกษตรสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณกฤษครับ
ครับ สวัสดีครับคุณพิพัฒน์และท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
กับ กับสถานการณ์นี้คงหลีกเลี่ยงไม่ได้ใช่ไหมฮะเจอแน่ๆใช่ไหมฮะ
แน่นอนครับ
ถามจะได้ทำใจไว้ก่อนเราประเมินยังไงบ้างคุณกฤษฮะ
ครับ ก็คงจะอย่างที่พวกเราทราบกันนะครับ ว่าสถานการณ์เอลนีโญเนี่ยครับก็เกิดจากกระแสลมที่พัดจากมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยตะวันออกไปตะวันตกเนี่ยอ่อนกำลังนะครับ
ครับ
ก็ทำให้กระแสน้ำอุ่นเนี่ยไหลย้อนกลับจากฝั่งแอฟริกาใต้นะครับ ก็ทำให้ทวีปเอเชียรวมถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงประเทศไทยเนี่ยกระทบกับเรื่องของภัยแล้งนะครับ
ฮะ
นี่คือนี่นี่คือสัญญาณนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยครับจากการ คาดการณ์ของ องค์กรอุตุนิยมวิทยาของโลกนะครับ หรือ ดับเบิลยู เอ็ม โอ นะครับเขาคาดการณ์ว่าเนี่ยสถานการณ์เอลนีโญเนี่ยครับจะเกิดขึ้นทุกๆรอบ สองถึงเจ็ด ปีนะครับ
ครับ
ก็จะ อยู่กับเราต่อเนื่องประมาณ เก้าถึงหนึ่ง ปีนะครับ เก้าเดือนถึงหนึ่งปีนะครับ ซึ่งปรากฏการณ์รอบนี้นะครับมีการคาดการณ์ว่าเนี่ยมันจะเริ่มต้นตั้งแต่กลางปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็จะทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นในช่วงต้นปีนะครับ แล้วก็คาดการณ์ว่าอาจจะลากยาวไปถึง สิ้นไตรมาสหนึ่งหรือต่อต้นไตรมาสสองซะโดย
ครับ
ซ้ำไปครับ ครับ ซึ่งจริงๆผมว่าพวกเราก็สัมผัสได้จากสัญญาณว่าในปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยหรือหรือปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยคือหนึ่งปริมาณน้ำฝนน้อยลงถูกไหมครับ
ฮะ
ฝนมีการทิ้งช่วงนะครับ รวมถึงการตกของฝนเนี่ยไม่ไม่กระจายตัวนะครับ บางจุดก็ท่วมบางจุดก็ไม่มีเลยถูกไหมครับซึ่งการที่ไปตกแล้วจนท่วมมันก็เกิดการน้ำหลาก
ครับ
ซึ่งก็กักเก็บไม่ได้นะครับ ก็ภาพรวมก็คือจะทำให้น้ำต้นทุนที่เรามีเนี่ยครับลดลงนะครับ
อืม
รวมถึง ฤดูหนาวปีนี้ก็แทบสัมผัสไม่ได้เลยถูกไหมครับ แล้วก็สั้นมากนะครับ และอากาศที่มันร้อนขึ้นตรงนี้ครับ ก็จะทำให้น้ำที่ที่อยู่ในเขื่อนหรืออยู่ในแหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ยครับมีการระเหิดหรือระเหยหรือแห้งเร็วมากขึ้นด้วย
ครับ
นี่ก็เป็นสัญญาณที่เราสัมผัสได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับ เรามีการติดตามสถานการณ์จากอ่างเก็บน้ำขนาดกลางและขนาดใหญ่นะครับ และก็รวมถึงน้ำธรรมชาติต่างๆ ที่เรารวมกันเรียกว่าน้ำต้นทุนนะครับปีนี้นะครับเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาเนี่ยมีแนวโน้มลดลงมากครับ
ฮะฮะ ครับอันนี้เป็นสถานการณ์ที่พอจะคาดการณ์ต่อได้ใช่ไหมจากนี้ไปจนกว่าจะถึงหน้าฝนนี่จะเป็นยังไงหรืออาจจะเลยหน้าฝนไปอีกก็ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ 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 ซึ่งจริงๆตรงนี้ครับก็คือจากการรายงานสถานการณ์ของอ่างเก็บน้ำขนาดกลางและขนาดใหญ่ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับ
ครับ
จาก สิบสาม เขื่อนหลักนะครับ พบว่า ในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายน หกหก คือคือปลายปีที่แล้วนะครับ
ปีที่แล้วอืม
ซึ่งเป็นต้นฤดูของการทำนาปรังนะครับ
ฮะฮะ
มีน้ำที่ใช้การได้ประมาณ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย กว่าลูกบาศก์เมตรนะครับหรือประมาณ
ครับ
หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของความจุนะครับ ลดลงจากช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมาประมาณร้อยละ เจ็ด
ครับ
จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกจากนั้นนะครับเมื่อสิ้นเดือนที่แล้วนะครับก็คือสามสิบเอ็ดมกราคมเนี่ยพบว่าปริมาณน้ำเนี่ยลดลงอีกนะครับเหลือประมาณสองหมื่นหนึ่งพัน
อืม
กว่าลูกบาศก์เมตรนะครับเหลือหรือประมาณประมาณห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์
หายไปสี่พัน
นะครับ หรือประมาณ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของความจุที่เรามีนะครับ
สิบเปอร์เซ็นต์เลยแหละ
ความ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย กว่าลูกบาศก์เมตรเนี่ยครับมันกับกับอ่างที่เรามีมันมันมีน้ำอยู่แค่ประมาณ
ครับ
ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
อ๋อเกือบครึ่งเหรือไม่ถึงครึ่งนะฮะเอ้ยเกือบเกือบครึ่งครึ่งนิดนิดครึ่งนิดนิดนะ
ครับ ครับครึ่งครึ่งนิด ครับครับซึ่งก็ลดลงจากช่วงเดียวกันกับที่ผ่านมาเนี่ยถึงร้อยละเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ นี่ก็คือสถานการณ์ที่เราเห็นนะครับซึ่ง หากหากสถานการณ์ยังยังยังคงมีต่อเนื่องนะครับหรือยังมีฝนชะลอตัวอย่างนี้ครับก็จะหรือลากยาวไปถึงสิ้นสิ้นไตรมาสหนึ่งที่ผมกล่าวครับ
ฮะ ครับ
ก็จะอาจจะทำให้น้ำต้นทุนที่เรามีเนี่ยเหลือต่ำกว่าร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยละยี่สิบของความจุได้
โอ้ครับเอ่อผมผมแต่โทษนะผมผมสมมติเฉยๆว่า <laughs> อันนี้ไม่อยากให้เกิดขึ้นหรอกถ้าเกิดสมมติว่าไม่มีฝนลงมาเลยจนถึงเดือนมันจะเราจะอยู่ได้ถึงเดือนไหน
ครับจริงๆเรามีการบริหารจัดการน้ำอยู่แล้วนะครับตรงนี้ไม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับแต่ว่า
ไม่ผมผมผมอยากรู้เป็นตัวเลขสมมติเฉยๆครับคุณกิตแทนจริงๆไม่อยากมันไม่เกิดอยู่แล้วแหละอืม
เราเรา ครับได้ครับนี่นี่นี่ผมผมผมเล่าเรื่องนี้นิดนึงแล้วกันครับคือ
ดีฮะดีฮะ
การจัดจัดการน้ำของประเทศไทยนะครับ
ครับ
เราจะเรียนตามความสำคัญนะครับอันที่หนึ่งเนี่ยเราต้องการไว้เพื่ออุปโภคบริโภค
อ่า
ประมาณร้อยละสิบห้านะครับ
ฮะ
เพื่อรักษาระบบนิเวศนะครับไล่น้ำเค็มต่างๆอีกประมาณร้อยละสามสิบ นะครับแล้วก็เพื่อการเกษตรอีกครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยอีกประมาณร้อยละห้า
ครับ
ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็นเพื่อภาคอุตสาหกรรมนะครับซึ่งซึ่งเราจะมีการบริหารจัดการอย่างเงี้ยทุกๆปีนะครับ
อืมครับเอาเป็นว่าวิธีการบริหารจัดการก็อยู่ไปแต่ทีนี้ฝนที่คาดว่าจะตกเนี่ยน่าจะประมาณเดือนไหนได้ฮะ
จริงๆหน้าฝนก็จริงถ้าเรารู้ว่ามีการเพาะปลูกเราก็เริ่มพฤษภาคม นะครับซึ่งตรงนี้ครับ
เป็นนาปีนะฮะ
เป็นนาปีครับ
ฮะ
ซึ่งซึ่งสถานการณ์ตรงนี้ครับเราก็คาดว่าแน่ๆครับว่าที่นาปลังที่ปลูกไปแล้วเนี่ยครับซึ่งตั้งแต่
ครับ
พฤศจิกาที่ผ่านมาเนี่ยครับก็จะได้รับผลกระทบแน่ๆในเรื่องของภัยแล้งครั้งนี้นะครับแต่จะแต่ยาวนานผลกระทบภัยแล้งนี่จะยาวนานหรือฝนจะมาล่าจากกว่าปกติมากน้อยแค่ไหนก็ก็จะเป็นผลกระทบในเรื่องของนาปลังและก็พืชผลการเกษตรการเกษตรอื่นๆไม่ว่าจะเป็นไม้ผลหรือไม้ยืนต้นซึ่งนี้ต้องรอการ
อืม ครับ
ลงไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืมครับอ่ะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เราก็ต้องบริหารจัดการต่อไปแต่ว่าสิ่งที่เรากลัวมันจะเกิดผลกระทบขึ้นมาเนี่ยจะมีอะไรบ้างไงคุณกิตฮะ
ครับได้ครับก็จริงๆแล้วก็ อย่างที่ทราบครับแน่ๆครับในส่วนนี้ก็คือในเรื่องของการผลิตพืชฤดูแล้งที่ผ่านมาซึ่งส่วนใหญ่เกษตรกรก็จะนิยมปลูกข้าวนาปลังนะครับซึ่งจาก
ครับ
สถานการณ์ภัยแล้งที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีผล ต่อพืช เหล่านี้นะครับซึ่งแน่นอนแน่นอนครับว่าน้ำเป็นปัจจัยสำคัญในการเจริญเติบโตของพืชนะครับพอน้ำ น้อยนะครับสิ่งที่ตามมาคือเพื่อให้พืชได้รับน้ำในปริมาณที่เหมาะสมตามแต่ละช่วงเวลาของการเจริญเติบโตเนี่ยครับเกษตรกรเนี่ยครับก็จะต้องมีต้นทุนในเรื่องของการค่าสูบน้ำค่าไฟในการที่ผันน้ำเข้ามาในแปลงมากขึ้นนะครับซึ่งในส่วนของนาปังเนี่ยเราคาดว่าต้นทุนในส่วนของค่าการจัดการน้ำเนี่ยครับจะเพิ่มขึ้นประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับหรือครับก็ประมาณสักไร่ละสี่ร้อยบาท
ครับ อืม ครับ ฮะฮะ ครับจะต่อแล้วจะต่อเลยฮะ
ได้ครับทีนี้จากจากที่ผมบอกว่าหนึ่งก็คือเรื่องโอกาสที่ ในเรื่องต้นทุนของการจัดการน้ำแล้วนะครับซึ่งจาก อุณหภูมิที่สูงขึ้นความชื้นสัมผัสที่ต่ำนะครับมันก็จะจูงใจให้โรคระบาดและแมลงศัตรูพืชมีเพิ่มมากขึ้นนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยพืชเองก็อ่อนแอลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะอาจจะเกิดเพลี้ยไฟหรือเพลี้ยกระโดดในสีน้ำตาลในข้าวนะครับหรือแม้แต่ในส่วนของหนอนกระทู้ในข้าวโพดรวมถึงเพลี้ยแป้งหรือโรคใบด่างที่เราได้ยินนะครับกับมันสำปะหลังนี่มากขึ้นนะครับซึ่งเกษตรกรเองก็จะมีต้นทุนในเรื่องของการจัดการหรือปรับศัตรูพืชเพิ่มขึ้นอีกประมาณร้อยละสิบเปอร์เซ็นต์
อืม อืมสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ
ครับ
ก็ไล่ประมาณสี่ร้อยบาท
ครับประมาณครับซึ่งจากจากสองปัจจัยหลักๆก็ทำให้ต้นทุนในภาพรวมเนี่ยต่อต่อต่อไร่เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ
ยี่สิบแล้วอืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสัดส่วนของตรงนั้นนะครับ
ฮะฮะฮะ
ครับครับซึ่งแน่นอนครับพอต้นทุนต่อไร่เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ สิ่งที่ตามมาอีกส่วนหนึ่งก็คือ ความสมบูรณ์ของพืชผลทางการเกษตรก็จะลดลงผลผลิตต่อไร่นี้ลดลงถูกไหมครับ
อืม ครับ
รวมถึงคุณภาพของผลผลิตก็ลดลงด้วยนะครับซึ่งนั่นหมายความว่าในกรณีที่ผลผลิตต่อไร่ลดลงในส่วนของพืชเนี่ยก็ทำให้ต้นทุนต่อหน่วยสูงขึ้นถูกไหมครับ
ครับ
ในส่วนของภาคปศุสัตว์และประมงก็เหมือนกันครับพอร้อนมากๆอัตราการเกิดก็จะน้อยอัตราการตายก็จะหรืออัตราการรอดก็จะเยอะเออน้อยลงกันถูกไหมครับรวมถึงการเจริญเติบโตเนี่ยช้านะครับก็จะส่งผลให้ต้นทุนในภาพรวมต่อหน่วยในของพืชสินค้าเกษตรต่างๆเนี่ยครับก็จะสูงขึ้นด้วยนะครับรวมถึงในเรื่องของคุณภาพนะครับโดยเฉพาะพวกถ้ากรณีที่ในส่วนของปลายปีในช่วงของนานา
อืม ครับ
ฤดูฝนนะครับก็ ผลผลิตอาจจะไม่ได้ตรงตาม ชั้นคุณภาพที่กำหนดนะครับก็ราคาก็จะลดลงด้วยครับก็นี่จะเป็นเรื่องของหลักๆครับ
ครับ
ซึ่งในส่วนของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเนี่ยครับในส่วนของนาปลังนะครับเราได้มีการลงติดตามสถานการณ์ในช่วงไตรมาสที่สี่เนี่ยครับเราคาดว่า นาปลัง รอบนี้นะครับก็จะกระทบกับค่อนข้างเยอะนะครับ ครับก็คือจะมีเกษตรกรก็จะมีการปรับเปลี่ยนพื้นที่คือพื้นที่ปลูกก็ลดลงนะครับรวมถึงผลผลิตไร่นี้ลดลงภาพรวมก็คือผลผลิตลดลงครับ
ฮะ อืม ลดลงแล้วอย่างนี้เราศึกษาไปถึงเรื่องราคาในตลาดด้วยไหมฮะ
ครับจริงๆก็ เราผลิตข้าวนาปรังเนี่ยเราผลิตได้เกินความต้องการใช้อยู่แล้วครับในภาพภาพรวมเนี่ยการที่ supply ลดลงเนี่ยมีอาจจะมีผลดีกับ กับตลาดก็คือราคาน่าจะดีนะครับแต่ว่าเราต้องมาเทียบเคียงกับว่าผลผลิตต่อไร่ที่ที่ลดลงนะครับภาพรวมแล้วเนี่ยเงินในกระเป๋าเกษตรกรเนี่ยยังคงเท่าเดิมหรือลดลงเนี่ยครับก็ต้องต้องดูถึง
ฮะ อืม
ว่าราคามันปรับตัวเพิ่มขึ้นสูงกว่าผลผลิตที่ลดลงหรือไม่ครับ
กับ กับอันนี้มันแม้ปัจจัยมันเยอะนะฮะในการคำนวณคุณกิตฮะ
แน่นปัจจัยค่อนข้างเยอะครับในเรื่องของราคาเพราะว่ามันเราเราผลิตเพื่อการส่งออกเพราะมันมันมีเรื่องของกลไกตลาดโลกเข้ามากำกับด้วยนะครับนอกจากต้นทุนการผลิตที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างนี้ครับ
ครับ อ๋อมันก็ต้องไปดูว่าเอ่อภาคการขึ้นในประเทศไม่มีปัญหาเรื่องการขาดแคลนอยู่ได้สบายถูกไหมครับใช้คำนี้ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับใช่
แต่ว่าในต่างประเทศเนี่ยเอาละอาจจะมีมีเรื่อง demand supply อะไรเข้ามาเกี่ยวข้องพอสมควรซึ่งเราจะบอกไม่ได้ว่าราคามันจะปรับตัวยังไง
ครับแต่ตามตามหลักกลไกเศรษฐกลไกตลาดเนี่ยครับผลผลิตน้อยเนี่ยราคาก็จะดีถูกไหมครับแต่ว่าจะดีหรือดีมากดีน้อยก็ดูต้องดูกับสินค้าที่เป็นคู่แข่งของเราใช่ไหมครับ
โอ้โห ครับ ฮะฮะยัง
ข้าวเวียดนามหรือต่างๆนะครับว่ามันอยู่ในระดับเดียวกันหรือไม่หรือทางเวียดนามเองเขาประสบภัยแล้งอย่างอย่างเราหรือไม่ถูกไหมครับ
อ่า กับกับ ถ้าเขามีน้อยแล้วเรามีคงที่หรือว่ามีน้อยราคามันอาจจะขยับแต่ว่าปลายทางเขาสามารถสวิตช์ไปกินอย่างอื่นแทนก็ได้นะคุณกิตฮะ
ครับผมก็อย่างที่ผมเรียนนะครับว่า มันอยู่ที่ supply ก็คือผลผลิตนะครับซึ่งในในช่วงฤดูนาปรังนะครับเราเองก็อยากให้เกษตรกรมีการปรับเปลี่ยนไปปลูกพืชที่การใช้น้ำน้อย
ใช้น้ำน้อยอืม
ครับซึ่งจะมีผลทำให้ น้ำที่เราบริหารจัดการก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผมยกตัวอย่างนิดนึงครับว่าถ้ากรณีปลูกข้าวเนี่ยครับใช้น้ำต่อไร่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตร
ครับ
นะครับต่อไร่นะครับในขณะที่ถั่วเหลืองถั่วเขียว หรือข้าวโพดเนี่ยครับใช้ประมาณสามร้อยถึงห้าร้อยลูกบาศก์เมตรต่อลิตรเท่านั้นเองครับ
ครับ
ต่อไร่ครับ
ต่อไร่อืม
ครับ
ซึ่งก็ไม่เยอะนะฮะ
ครับก็ถ้าเทียบถั่วเหลืองกับข้าวก็หรือหรือถั่วเขียวนี่กับข้าวก็ ใช้น้ำน้อยกว่าข้าวประมาณสี่เท่า
อืมแต่ทีนี้ทาง
ถ้าข้าวโพดเท่าหนึ่งเท่าครับผม
กับคือทางพี่น้องชาวนาเนี่ยเขาอาจจะบอกว่าแหมก็ไม่เคยปลูกทำแต่นามาตลอดชีวิตเลยทำไม่เป็นอย่างนี้เป็นต้นทำไงฮะคุณ
ครับจริงๆก็ ในส่วนของตรงนี้นะครับเราก็จะมีคำแนะนำแหละครับว่าหนึ่งเราก็อยากจะส่งเสริมให้ให้เกษตรกรในช่วงนาปรังนะครับปรับเปลี่ยนมามาปลูกพืชฤดูแล้งนะครับแต่ในส่วนที่เกษตรกรที่ไม่สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับเราก็มีการแนะนำให้เกษตรกรเนี่ยปรับเปลี่ยนวิธีการปลูกครับเช่นในเรื่องของการปลูกข้าวแบบเปียกสลับแห้งถูกไหมครับก็จะทำให้มีการใช้ปริมาณน้ำเนี่ยลดลงครับ
ฮะ อืมครับอ่าเป็นช่องทางในการนำเสนอไว้แล้วกันเอาเป็นว่าตอนนี้เอ่อณวันนี้จนถึงหน้าฝนที่คาดว่าจะประมาณสักกลางกลางเดือนพฤษภาถึงมิถุนาเนี่ยยังโอเคอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับผมครับ
แต่แต่เฉพาะพื้นที่ชลประทานผมใช้คำนี้ถูกต้อง
อ่าครับผมใช่ครับซึ่งจริงๆก็ในในส่วนของเกษตรกรที่อยู่ในนอกเขตชลประทานหรืออยู่ในช่วงที่อ่าอ่าฟ้าฝนไม่เป็นใจอะครับก็ต้องพยายามที่จะต้องติดติดตามแล้วก็ฟังข่าวสารหรือประกาศของกระทรวงเกษตรเป็นระยะระยะนะครับ
ครับครับ ฮะก็เขาเตือนอะไรมาก็ฟังๆหน่อยนะครับ
ครับ
<laughs> เดี๋ยว
โดยเฉพาะ
ผมกลัวตรงนี้แหละไม่ใช่อะไร
ครับซึ่งซึ่งต้องเรียนคุณพิรพัฒน์อย่างนี้ครับว่าจริงๆในช่วงที่ผ่านมานะกระทรวงเกษตรเนี่ยเราได้ดำเนินโครงการกิจกรรมการส่งเสริมปลูกพืชใช้น้ำน้อยเนี่ยครับส่งเสริมรายได้กับเกษตรกรในมาอย่างต่อเนื่องครับแต่ในข้อเท็จจริงเนี่ยเราพบว่า
ครับ
ยังมีการตอบรับของเกษตรกรเนี่ยค่อนข้างน้อย
อืม
กว่าเป้าหมายที่เรากำหนดค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งก็จะทำให้แผนการบริหารจัดการน้ำของแต่ละปีเราต้องปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลานะครับ
อืม
แล้วก็จะกระทบกับผลผลิตที่เกษตรกรได้รับรวมถึงรายได้หรือกำไรที่เกษตรกรได้รับก็จะลดลงด้วยนะครับก็ยัง
ครับ
ดำเนินการครับ
ฮะฮะอย่างนี้อย่างนี้เอ่อถ้าเกิดว่าทางกลุ่มเกษตรกรเนี่ยเขารวมกลุ่มกันเนี่ย มันจะช่วยทำให้คลายความกังวลเรื่องราคาได้ไหมฮะมันจะผันผวนน้อยลงไปหน่อยหนึ่ง
ครับก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งในเรื่องของการตลาดการบริหารจัดการตลาดคือการ รวมกันซื้อรวมกันขายก็จะมีทำให้เรื่องในเรื่องการลดต้นทุนได้เช่นในกรณีของ แปลงใหญ่ถูกไหมครับซึ่งมีการศึกษาและก็มีการศึกษาไว้ค่อนข้างชัดว่าส่งผลให้ต้นทุนการผลิตเนี่ยลดลงนะโดยเฉพาะ
ครับ อืม
พืชเนี่ยอาศัยปุ๋ยค่อนข้างเยอะถูกไหมครับใส่ปัจจัยการผลิตค่อนข้างเยอะเนี่ยถ้าเรารวมกันซื้อก็ต้นทุนต่อหน่วยก็จะต่ำลงนะครับรวมถึง
อืม
รายได้ที่ที่จะได้รับนะครับก็จะสูงขึ้นนะครับ
ครับ ครับเอาละเพราะฉะนั้นเดี๋ยวสถานการณ์แบบนี้จะเป็นอีกระยะหนึ่งเรามีการประเมินนะครับปีนี้ถ้าเราผ่านพ้นไปแล้วจะเป็นยังไงต่อฮะคุณกิตฮะ
ครับก็เหมือนที่ผมเข้าตั้งแต่ต้นนะครับว่าเรามีถังอยู่หนึ่งใบก็คือน้ำต้นทุนถูกไหมครับ
ถูกครับ
ซึ่งซึ่งวันนี้เราเหลือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะงั้นเราก็ต้องบอกว่าเราใช้ไปเรื่อยๆจนถึงหน้าฝนเนี่ย ถังใบนี้จะเติมได้เท่าไหร่ถูกไหมครับมันก็จะต่อเนื่องไปว่าพอหมด
ใช่ครับ
ฝนปั๊บในช่วงแล้งหน้าเนี่ยครับมันมันจะมีน้ำต้นทุนเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ถูกไหมครับมันก็จะเป็นวังวนตรงนี้ครับซึ่งซึ่งอย่างที่ผมบอกว่าจากการคาดการณ์เราบอกว่าสถานการณ์นี้น่าจะอยู่
อืม
เก้าถึงสิบสอง เดือนถูกไหมครับก็เราคาดว่าสถานการณ์นี้จะคลี่คลายได้ใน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 ปีหน้านะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยเราผมว่าในสิ่งที่เกษตรกรควรดำเนินการก็คือในเรื่องของการปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิตและลดต้นทุนนะครับ
ปีหน้าอืม ครับ
ให้ให้ให้มากขึ้นนะครับซึ่งรวมถึงในเรื่องของผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยโลกเนี่ยต้องการเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะจัดสรรหรือ ผลิตสินค้าเกษตรได้ตรงตามความต้องการของความต้องการใช้นะครับก็จะทำให้เราได้รับราคาที่เหมาะสม
อืม
นะครับ ครับ
ครับเอ๊ะอย่างนี้
เพราะฉะนั้นในส่วนก็ครับ
ครับเชิญต่อเชิญต่อครับคุณกฤษเชิญต่อ
ต้น นอกจากนั้นนี่ผมคิดว่าในในส่วนหนึ่งที่เป็นเรื่องที่สำคัญที่กระทรวงเกษตรเราดำเนินการก็คือการส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาสายพันธุ์พืชนะครับที่สามารถทนแล้งรวมถึงต้านทานโรคนะครับและก็ให้ผลผลิตสูงด้วยนะครับซึ่งก็จะเป็นช่องทางหนึ่งที่เราจะดำเนินการครับ
อืม ครับแหมฟังดูแล้วถ้าเกิดเราสามารถเอ่อเกษตรกรสามารถบริหารจัดการตัวเองได้โดยที่พึ่งพาธรรมชาติให้น้อยลงเนี่ยมันก็น่าจะพออยู่ได้สิฮะเนี่ย
ครับก็ก็เป็นเป็นเป้าหมายครับซึ่งซึ่งเราอยากให้เกษตรกรเนี่ยมีชีวิตความอยู่ที่ดีซึ่งเป็นนโยบายของกระทรวงเกษตรอยู่แล้วนะครับที่จะสร้างรายได้นะครับให้กับเกษตรกรครับ
ฮะ ครับอาจจะไม่จำเป็นต้องทำนาทีเดียวทั้งปีก็ได้แล้วแต่
ใช่ครับ
วิธีการจัดการ
ใช่ครับใช่ครับซึ่งซึ่งจริงแล้วเนี่ยพืชดูแลที่เราคุยกันนะครับนอกจาก
ฮะ
นอกจากที่ว่าจะช่วยใช้ใช้น้ำน้อยแล้วเนี่ยครับการปรับเปลี่ยนอย่างเงี้ยครับก็จะทำให้โรคระบาดในแมลงเนี่ยครับลดน้อยลงด้วยรวมถึงหลายๆพืชเลยครับเป็นพืชคลุมดินซึ่งมีปุ๋ยอินทรีย์อยู่จำนวนมากนะครับทำให้นาปีในครอบต่อไปครับยิวต่อไร่ก็จะสูงขึ้นด้วยครับ
อืม อ๋อครับครับแหมน่าสนใจนะเกษตรกรคงจะต้องเอ่อเพิ่มเติมความรู้ตรงนี้ด้วยนะฮะจะได้ปรับเปลี่ยนและพร้อมที่จะอยู่กับธรรมชาติได้สบายๆนะครับ ครับเอาละครับมีอะไรจะฝากเพิ่มเติมไหมฮะเชิญฮะ
ครับผม จริงๆก็ อย่างที่ผมเรียนไปแล้วนะครับว่า อยากให้เกษตรกรเนี่ยก็ฟังประกาศของกระทรวงเกษตรหรือประกาศของรัฐบาลนะครับว่าช่วงนี้ควรจะเหมาะสมกับอะไรนะครับแล้วก็การทำการเพาะปลูกนะครับอยากให้เกษตรกรทำการศึกษาด้วยว่าพื้นที่ที่เราทำการปลูกเนี่ยเหมาะสมกับพืชชนิดใดนะครับสภาพภูมิอากาศช่วงนั้นเป็นอย่างไรนะครับซึ่งจะทำให้ผลผลิตต่อไร่เนี่ยของเกษตรกรสูงขึ้นรวมถึงเนี่ยครับการศึกษาช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับแล้วก็บริหารจัดการเพื่อให้ผลผลิตที่ออกสู่ตลาดนะครับสอดคล้องกับความต้องการของตลาดก็จะทำให้เกษตรกรได้รับราคาที่สูงขึ้นครับ
อืมครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับขอบพระคุณนะครับวันนี้ครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับยินดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณกฤษเอี่ยมฐานนท์นะครับผู้อำนวยการศูนย์สารสนเทศการเกษตร สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับในช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับ